ศึกสุดท้ายของขงเบ้ง ขงเบ้งคนตายหลอกสุมาอี้คนเป็น ระหว่างพุทธศักราช 771 ถึง 774 ขงเบ้งยกพลขึ้นเหนือไปโจมตีวุยก๊กของโจโฉถึง 4 ครั้งติดกัน แต่ก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นทุกครั้ง จึงไม่อาจบุกไปยังฮ่วนจงและเข้าประชิดลกเอียงได้ ขงเบ้งสรุปเหตุของการล้มเหลวว่าเกิดจากการขาดเสบียงและปัญหาการขนส่ง ขงเบ้งจึงชะลอการโจมตีไว้ก่อน เพื่อพักบำรุงกองทัพไปพร้อมกับทำการเพาะปลูกเพื่อสะสมอาหารของกองทัพ เพื่อแก้ปัญหาเสบียง ปัญหาต่อไปก็คือการขนส่ง มีคำกล่าวอยู่ว่า เส้นทางสู่จกก๊กยากลำบากยิ่งกว่าทางขึ้นสวรรค์ แม้จะมีวัวและม้าใช้ขนเสบียงและยุทโธปกรณ์ แต่เส้นทางทุรกันดารนัก ขงเบ้งจึงประดิษฐ์ม้ากลมาเป็นเครื่องทุ่นแรง ปัญหาการขนส่งจึงลดลงไปไม่น้อย หลังจากเตรียมการมานานครึ่งปีการโจมตีภาคเหนือเป็นครั้งที่ 5 ก็เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 777 กองทัพ 100,000 นายของเขาใช้เส้นทางหุบเขาเสียกู่และตั้งค่ายทหารอยู่ที่ทุ่งม่อเจียงใกล้กับอูกงเพื่อทำศึกสงครามยืดเยื้อกับวุยก๊ก ครั้งนี้ขงเบ้งเตรียมความพร้อมมาอย่างดี นอกจากจะมีเสบียงอาหารมาพรั่งพร้อมแล้ว ยังกระจายกำลังทหารไปทำไร่ไถนาเพื่อผลิตอาหารเพิ่มอีกด้วย นอกจากนี้ขงเบ้งยังนัดหมายกับง่อก๊กของซุนกวนให้ร่วมกันโจมตีวุยก๊กพร้อมกัน ทหารจกก๊กบุกจากทางเหนือ ทหารง่อก๊กบุกจากทางใต้ จากเดิมที่การโจมตีหลายครั้งนั้นมีแต่กองทัพจกก๊ก ครั้งนี้เมื่อต้องการรับศึกพร้อมกันสองด้าน พระเจ้าจูยอยจึงสั่งให้สุมาอี้ไปรับมือขงเบ้ง ส่วนตนเองนำกองทัพไปรับศึกง่อก๊กด้วยตนเอง กองทัพง่อก๊กซุนกวนนำทัพมาเอง นอกจากนี้ยังส่งลกซุนและซุนเซียวนำทหารทัพละหมื่นนายกระจายออกไปทางซ้ายและขวาเพื่อเข้าตีเมืองหงหยงและห้วยอิน แต่การเดินทัพของซุนกวนในครั้งนี้ไม่ได้มีความตั้งใจสักเท่าใด และเมื่อทราบว่าจูยอยจะนำทัพมาด้วยตนเอง จึงตัดสินใจว่าถอนทัพกลับ เมื่อทัพใหญ่ถอนทัพ ทัพเล็กของลกซุนและซุนเซียว จึงจำเป็นต้องถอนตาม ความร่วมมือทางทหารจากง่อก๊กจึงยุติลงตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้น อีกด้านหนึ่ง สุมาอี้เจอกับขงเบ้ง จากประสบการณ์ความพ่ายแพ้เมื่อครั้งก่อน ครั้งนี้สุมาอี้จึงปิดประตูเมืองยื้อเวลาไม่ว่าขงเบ้งจะยั่วยุอย่างไรก็นิ่งเสีย ทั้งคู่ไม่มีใครยอมใคร ยื้อสถานการณ์อยู่นาน100 กว่าวัน ขงเบ้งจึงให้คนส่งเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับสตรีไปให้สุมาอี้เพื่อกระทบกระเทียบสุมาอี้ว่าขี้ขลาดไม่กล้ารบไม่ใช่ลูกผู้ชาย สุมาอี้ ยังคงนิ่งเฉย แต่ ผู้ใต้บังคับบัญชาเริ่มคับแค้นใจอย่างอยากทำศึก สุมาอี้จึงอ้างพระเจ้าโจยอยว่า ใช่ว่าข้าไม่ยอมออกรบ แต่เป็นเพราะว่าก่อนออกเดินทางฮ่องเต้สั่งไว้แล้วว่าให้เฝ้าอย่างเดียวไม่ให้ออกรบ หากทุกท่านเห็นว่าควรตอบโต้ก็ไปขออนุญาตจากฮ่องเต้แล้วกัน ก่อนหน้านั้นเนื่องจากพระเจ้าโจยอยเห็นว่าฝ่ายตนเคยพ่ายแพ้จนถึงขั้นเสียเตียวคับมาแล้วเห็นว่าขงเบ้งผู้นี้ฝีมือไม่ธรรมดาทั้งนี้จึงเน้นย้ำไว้ว่า ให้เสริมการป้องกันอย่างหนาแน่น ค่อยๆบั่นทอนความฮึกเหิมของข้าศึก ทำให้ข้าศึกตี ไม่ได้และไม่ยอมถอย เมื่อเวลายืดเยื้อข้าศึกก็จะขาดเสบียง เมื่อการสนับสนุนเสบียงทำให้ยากลำบากสุดท้ายก็ต้องถอยอยู่ดี เมื่อข้าศึกร่นถอยเราก็ไล่ล่า ชัยชนะก็จะได้มาโดยง่ายดาย การใช้วิธีป้องกันเมืองโดยไม่ออกรบจึงเป็นความต้องการที่ตรงกันทั้งของสุมาอี้และพระเจ้าโจยอย ดังนั้นพระเจ้าโจยอยจึงให้ขุนนางที่ชื่อ ซินผีอัญเชิญตาอาญาสิทธิ์แห่งองค์ฮ่องเต้ออกไปเพื่อควบคุมเหล่าขุนศึก การโต้เถียงเรื่องจะออกรบหรือไม่จึงยุติลง หากกลศึกเช่นนี้ไม่อาจตบตาขงเบ้งไปได้ เมื่อเกียงอุยซึ่งเป็นขุนศึกแห่งจกก๊กเห็นว่าซินผีมาพร้อมกับตายาสิทธิ์ของโจยอย จึงแจ้งขงเบ้งว่า เมื่อซินผีมาถึงเห็นทีข้าศึกคงจะไม่ยอมออกศึกเสียแล้ว ขงเบ้งยิ้มเยาะรู้ทันลูกไม้ของสุมาอี้จึงตอบว่า สุมาอี้นั้นไม่อยากรบอยู่แล้ว ที่เสนอให้ขอออกรบไปเพียง การแสดงละครให้ผู้ใต้บังคับบัญชาดูว่า เขาต้องการรบแต่รบไม่ได้เท่านั้นเอง มีคำกล่าวอยู่ว่า แม่ทัพนำทัพออกทำศึกในที่ไกลโพ้น ใช่ว่าจะต้องรอคำสั่งจากส่วนกลางทุกอย่าง หากเขาต้องการรบจริงๆยังจำเป็นต้อง ขออนุญาตจากส่วนกลางที่อยู่ไกลนับพันลี้หรอกหรือ ขณะเดียวกันสุมาอี้ก็กำลังดูเชิงขงเบ้งไม่กี่วันต่อมาขงเบ้งส่งทูตมาอีกสุมาอี้ก็ให้การต้อนรับอย่างอ่อนน้อมเช่นเคยแต่ครั้งนี้เขาไม่พูดเรื่องการรบเลย แต่กลับถามไถ่ชีวิตความเป็นอยู่ของขงเบ้ง พูดตามไม่ทันสุมาอี้ จึงตอบไปตามตรงว่า ท่านแม่ทัพขงเบ้งตื่นเช้าแต่นอนดึกทุกวัน ต้องดูแลทุกอย่างไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ แม้แต่เรื่องทหารถูกลงโทษโดยการโบย20 ครั้งเขายังคอยถาม เนื่องจากทำงานจนเหนื่อยเกินไป จึงไม่ค่อยเจริญอาหารนัก แต่ละมื้อกินได้น้อยมาก หลังจากทูตจากไปสุมาอี้พูดกับผู้ติดตามว่า เห็นทีขงเบ้งจะอยู่ได้อีกไม่นาน สุมาอี้รู้ว่าตนสู้ขงเบ้งไม่ได้จึงเลือกใช้กลยุทธ์หลีกเลี่ยงการปะทะในยามที่ข้าศึกแข็งแกร่ง อย่ารอให้ข้าศึกอ่อนแอ ที่ต้องรอให้ข้าศึกอ่อนแอเพราะว่าไม่สามารถหาจุดอ่อนเพื่อโจมตีขงเบ้งได้เลย แต่หากไม่มีขงเบ้งแล้ว จกก๊ก ก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับเขา ทั้งนี้สุมาอี้ประเมินสถานการณ์ให้ถูกต้อง กองทัพจกก๊กนั้นขาดแคลนคนมีฝีมือมาโดยตลอด ขงเบ้งไม่ใช่คนหวงอำนาจ แต่เขาเป็นคนระแวดระวัง เมื่อไม่มีผู้ใต้บังคับบัญชาคนใดที่ไว้วางใจให้รับหน้าที่ใหญ่ได้ เพื่อป้องกันเกิดข้อผิดพลาด ก็ต้องหักโหมทำทุกอย่างด้วยตนเอง สุขภาพเขาจึงย่ำแย่ลง ในที่สุด ขงเบ้งก็ล้มป่วยจริงดังสุมาอี้คาดการณ์ และเป็นการป่วยที่ขงเบ้งเองก็รู้ว่าตนเองไม่ไหวอีกแล้ว หากขงเบ้งก็ยังวางแผนส่งกองทัพ 100,000 นายของจกก๊ก ให้ถอนทัพกลับอย่างปลอดภัย เขาเลือก เอี้ยวงี เป็นผู้บัญชาการในการถอนทัพกลับ เอี้ยวงี นำกองทัพกลับไปยังฮันตงโดยปฏิบัติตามคำสั่งก่อนตายของขงเบ้งอย่างเคร่งครัด เมื่อสุมาอี้เห็นความเคลื่อนไหวของทหารจกก๊กทั้งที่มั่นใจว่าขงเบ้งเสียชีวิตแล้ว ข้าศึกก็อ่อนแอ เขาสั่งให้ทหารบุกเข้าไปตีจกก๊ก คาดไม่ถึงว่าทหารจกก๊ก ไม่เพียงไม่เร่งฝีเท้าหลบหนีแต่กลับหันหน้ากลับมาสู้ ทั้งลั่นกองรบดังกระหึ่ม ทำทีจะขอรบให้ถึงที่สุด นี่กลับเป็นสิ่งที่สุมาอี้คาดไม่ถึงและทำให้เกิดความลังเลใจ สุมาอี้คิดว่าขงเบ้งอาจยังไม่ตาย ไม่เพียงไม่ตายเท่านั้น หากยังใช้อุบายหลอกให้เขาออกรบ เมื่อคิดได้ดังนั้นสุมาอี้ตกใจมาก สั่งให้ถอนทัพไม่กล้าเข้าใกล้อีก ในที่สุดทหารจกก๊กจึงถอนทัพกลับไปได้อย่างปลอดภัย ทหารจกก๊กถอนทัพกลับไปจนหมดแล้วแต่สุมาอี้ยังไม่รู้ตัว จนหลายวันต่อมาสุมาอี้จึงกล้าเดินทัพมายังค่ายของทหารจกก๊ก เมื่อเขาได้เห็นสิ่งของต่างๆที่ขงเบ้งใช้ในการบัญชาการกองทัพ และเอกสารราชการต่างๆที่หลงเหลือไว้ เขาอดไม่ได้ที่จะชื่นชมความสามารถของขงเบ้งและอุทานออกมาว่า ช่างเป็นอัจฉริยะบุรุษในใต้หล้าจริงๆขณะนี้ สุมาอี้ถึงแน่ใจว่าขงเบ้งตายแล้วจริงๆแต่จะไล่ล่าข้าศึกตอนนี้ก็ไม่ทันจะแล้ว สงครามครั้งนี้สุมาอี้คิดแผนทำลายข้าศึกมาเป็นอย่างดี สุดท้าย กลับต้องคว้าน้ำเหลว ที่สำคัญ ยังเป็นเรื่องน่าอับอายที่สุดของสุมาอี้ ที่เขาถูกขงเบ้งที่ตายไปแล้วปั่นหัวเล่น ปล่อยให้ข้าศึกถอนทัพกลับไปอย่างลอยหน้าลอยตา เมื่อเรื่องนี้แพร่ออกไป ผู้คน บ้างหัวเราะเยาะ บ้างเหน็บแนมว่า ขงเบ้ง คนตายหลอกสุมาอี้คนเป็น สุมาอี้ก็ทำได้เพียงพูดแก้คือว่าข้ารู้ทันคนเป็น แต่ไม่อาจเดา ใจคนตายได้